สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ดูโกเว คูหาพาทำกิน
แน่นอนครับคุณอยู่กับผม
ครับผม
JI
อยู่กับผมเจทีครับ
แล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปสัมผัสกับอาชีพนะครับแหล่งที่มาการทำกินสร้างงานสร้างเงินสร้าง
ครับ ครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดบ้านทึงนะฮะตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะฮะ
เดิมทีเนี่ยนะครับวัดบ้านทึงเนี่ยนะฮะมี2วัดด้วยกัน
ครับผม คือวัดโพเงินและวัดโพทองนะฮะ
ใช่ครับซึ่งวัดโพเงินเองเนี่ยนะฮะ
ครับปัจจุบันนี้เป็นวัดบ้านทึงตรงนี้นะฮะแล้วก็วัดโพทอง
และ ใช่ครับ
เป็นโรงเรียนประชาบาล
แล้วก็ตามตำนานเนี่ยนะฮะที่เล่าสู่กันมานะครับก็คือเกิดขึ้นในสมัยนะครับพระเจ้าอู่ทองกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีโรคห่าระบาดมากมายเลยทีเดียว
ครับผม ครับผม ฮะ สมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะฮะ ใช่ครับแล้วก็ท่านก็เลยพาข้าราชบริพารเนี่ยอพยพมา
ผ่านมาทางเส้นนี้
ผ่านมาทางนี้นะฮะแล้วก็ แอกหัก
ใช่
แอกวัว
ครับ
หักก็เลยพักแรมที่นี่อยู่เป็นเวลาหลายคืนเหมือนกันครับ
ก็เลยโปรดให้สร้างวัดถึง3วัดด้วยกัน
ครับวัดแรกคือวัดบ้านทึงวัดสองคือวัด
ครับ รอ
รอวัดที่สามคือวัดบางแอกนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้นะฮะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวล่ะนะครับก็มีหลวงพ่อโต
ครับ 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 อายุกว่า100 ปีอยู่ในโบสถ์นะฮะด้านใน
ครับ ใช่ ก็เป็นปางป่าลิไลนะครับ
ใช่ครับ
ก็สำหรับพุธกลางคืน
ครับ
นะแล้วก็ยังมีหลวงพ่อขาวไว้ปิดทองนมัสการกันได้นะครับส่วนที่สำคัญและเป็นไฮไลท์ของวัดบ้านทึงแห่งนี้หลายๆคนเนี่ยนะฮะผ่านไปผ่านมาที่
ครับ ใช่ครับ
สามชุกก็ยังไม่เคยเข้ามากราบไหว้นมัสการเลยก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองครับ
ครับ ใช่ฮะและที่นี่ก็ไม่ธรรมดา ประวัติกล่าวไว้ว่านะฮะท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไปเข้าฝันป้าแจ๋วที่อยู่หลังบ้านทึงนะฮะแล้วท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเดิมเนี่ยท่านมีองค์แค่ครึ่งองค์แล้วไม่
ครับ ใช่ ไม่มีเสียงด้วย
มีเศียรนะฮะ
ครับ
จมอยู่ด้านหน้าวัด แล้วก็ไปเข้าฝันป้าแจ๋วให้ป้าแจ๋วช่วยเอาขึ้นทีนะฮะก็เลยทำ
ใช่ครับ
พิธีกรรม
ครับ
นำท่านขึ้นมาประดิษฐานไว้ข้างบนนะฮะ
เดี๋ยว เราจะพาไปดูนะฮะรูปปั้นนะครับซึ่งสร้างปฏิบัติกรรมขึ้นมาใหม่เพิ่มเสียงแล้วก็เพิ่มเท้าบูรณะมาใหม่
ครับผม ใช่ครับ บูรณะใหม่ทำ ปั้นให้ใหม่ฮะเขาเรียกปั้นให้ใหม่
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปดูของแท้และศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะฮะหลายๆคนมากราบไหว้กันแล้วมาจากทั่วฟ้าเมืองไทยบางคนเนี่ยนะฮะก็มาขอพรได้ดังที่หวังเลยทีเดียวครับ
ครับ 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 แล้วที่เอาขึ้นมาเนี่ย เอาขึ้นมาในสมัยในพุทธศักราช 2522 ด้วยนะฮะ
ครับ
ที่เอาขึ้นมา
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
ป่ะเดี๋ยวไปดูด้านในนะฮะ
อันนี้ปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ อ๋อไม่ปิดเลยนะ
ครับ อันนี้ก็พี่ที่เป็นคนเฝ้าแล้วก็ที่ให้ข้อมูลกับเราเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะฮะเรื่องป้าแจ๋วไปเข้าฝันป้าแจ๋วพี่ก็ให้ข้อมูลนะฮะ
แก้วดอก พี่โกไก่พี่โกไก่ เก้าไหม เก้ายัง
เก้าดิ จุดเทียน
สองเล่ม
สองเล่มหรือเปล่าครับครับการจุดเทียนสองเล่มเนี่ยก็หมายถึงว่า ตาข้างซ้ายและตาข้างขวาเหมือนเบิกเนตรนะฮะ เราจำมาจากวัดที่แล้ว <laughs> ซึ่งใครหลาย ๆ คนที่ได้เข้ามาที่นี่นะฮะก็จะแวะเวียนมาเป็นประจำเพราะว่ามาขอ จากท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
โชคลาภนะฮะ
ได้โชคได้ลาภตลอดก็มีการมาแก้บนกันด้วยนะฮะก็แล้วแต่ว่าใครขอแล้วได้อะไรประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็จะมาแก้บนกันนะฮะ
อันนั้นอ่านว่าท้าวไกลนินราชเหรอครับนินราช แล้วครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าองค์นี้แหละนะครับที่ป้าแจ๋วเองนะฮะก็ได้ฝันเห็น
อ่า ครับผม
นะครับว่าอยู่ทางบริเวณด้านหน้าวัดทางน้ำ
อ่า ด้านหน้าวัดที่ในแม่น้ำนะฮะ
ใช่ครับก็เป็นท้าวไกลเพชรรัตน์นะครับ
ครับผม
ส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ยนะฮะฝันเห็นเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อันนั้นใครฝันเห็น
อันนั้นก็มีคนฝันเห็นนะครับก็
ครับ
แต่ปั้นขึ้นมาแต่ขุดหาไม่เจอ
อ๋อ ปั้นจากนิมิตก็คือในฝันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ครับผม เอาแล้วนะฮะสำหรับท่านใด ที่จะมากราบสักการะท่านท้าวเวสสุวรรณวัดบ้านทึงแห่งนี้นะฮะ
ครับ
เรียนเชิญได้นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับแล้วก็
พอสมควรเลยล่ะ
เปิดให้นะฮะตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงเหมือน 7-Eleven เลย
ครับผม ครับผม
นะครับอยากได้หวยนะฮะนี่ผมแอบดูใน
ครับ อ่า
ขันน้ำมนต์นะครับ
ได้เลขแล้ว
นะฮะ เห็นเลขอะไรตีเลขนั้นนะครับ
ครับ ก็ถ้าเราได้ในสิ่งที่เราสมหวังนะฮะก็มากราบสักการะมาแก้บนท่านด้วยนะ
ครับ ใช่ครับยังไงก็อยากฝากไว้นะฮะสำหรับสถานที่แห่งนี้กับท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเราพาจะไปชมด้านในด้านหลังกันดีกว่านะครับ ซึ่งก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะมีองค์พระพิฆเนศนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
มีเทพหลายๆองค์ด้วยกันที่อยู่ณที่นี้รวมไปถึงกุมารทองนะครับ
อ่า กุมารเงินกุมารทอง
ครับ
นะฮะ
ส่วนใหญ่ทางกุมารทองเนี่ยก็จะชื่นชอบของเล่นน้ำแดง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ก็จะเห็นได้จากนะฮะสิ่งที่อยู่บริเวณด้านหน้าของท่านเนี่ยก็จะมีของเล่นมากมายแสดงว่ามีการมาแก้บนกันด้วย
ครับ เขาเรียกว่า ได้แล้วก็เลยนำมาให้หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้อาจจะนำมาให้ก่อนก็ได้นะฮะเหมือนว่าเราให้ท่านท่านก็ให้เรา
ครับ แก้เคล็ดอ๋อ
ประมาณนี้
นะเป็นวิธีการแก้เคล็ดนะครับส่วนด้านนอกเมื่อกี้ผมแอบเห็น
ครับผม
เป็นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็มีสายสิญจน์ไม่ฮะเป็นผ้าสามสีผูกมีบางคนเนี่ยนะฮะเอาแป้งนะ
เห็นแล้วครับ อ่า ไปทำอะไรไปทา
ไปถูเพื่อค้นหาเลข บางคน
ได้ไหมได้ไหม
เขาเราไม่รู้
แล้วเราเห็นไหมเลข
เรายังไม่เห็นเราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกด้วยนะครับ
ไปดูเลขใช่ไหมอ่ะไป
เท่าที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ องค์ท่านทั้งสองท่านเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำแดงแสดงว่าการมาขอบนบานศาลกล่าวนะครับทั้งท้าวไกลนินนาถแล้วก็รวมไปถึงท้าวไกลเพชรรัตน์นะฮะก็อาจจะเป็นน้ำแดงนะครับมาบนบานศาลกล่าว
ครับผม ครับผม
ดอกไม้สีแดง ฮะ อ๋อไม้ตะเคียนแล้วก็มีจะ อ๋อเอามาถวาย แล้วลุงเคยเจอไหม อ๋อแล้วลุงเคยเห็นอะไรไหม
แล้ว ท่านเคยให้เลขให้โชคให้ลาภบ้างไหม
เพราะท้าวเวสสุวรรณของเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีกระแส
มีกระแสด้วย
ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับ
แล้วท่านก็ช่วยเหลือมนุษย์อย่างพวกเราด้วยนะฮะ
ใช่ครับเรื่องการให้โชคลาภก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเงินการงาน
ใช่ครับใช่ครับ อ่า
ความมั่งคั่งนะครับมั่งมีนะฮะ
ครับ อ่า
เอาละครับก็ด้านหลังของเราก็จะมีองค์จำลองนะครับก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ด้านนอกได้นะครับเดี๋ยวเราพา
ด้านนอกด้านนอกนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านนอก
ไปชมกันดีกว่าครับ
อันนี้ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นองค์จำลองที่จำลองมาจากด้านในนะครับก็คือองค์เดียวกันนี่แหละจะไหว้ด้านนอกหรือไหว้ด้านในก็เอาแล้วแต่ความสะดวกของเราดีกว่านะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องนะครับสำหรับสถานที่นี้นะฮะก็เป็นสถานอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีที่
ครับ ครับ
อยากให้ทุกคนได้มาเคารพกราบสักการะบูชากันนะครับองค์ด้านนอกก็สำคัญเหมือนกันนะฮะก็เป็นท้าวไกรเพชรรัตน์นะครับ
อ่า ครับ เป็นองค์เดียวกันด้านในนะฮะ
ใช่ครับยังไงฝากติดตามนะฮะรายการดูโอโกเวของเราได้นะครับแล้วก็จะมีรายการนำเสนอนะฮะเรื่องราวต่างๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ
ครับ ครับผม ครับ เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับการทำมาหากินก็อยู่ในรายการพวกเราเนี่ยแหละนะฮะ
ครับ ใช่ครับยังลืมก็แล้วกันฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ให้พวกเราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
ถูกต้องวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ